ส่วนเที่ยวงาน
ผมเองไปเจอวันที่ตอนที่ผมเดินทางไปที่อุบลราชธานี
สสวนะคะ
นะ
Connect นะคะ
และตอนนั้นกำลังออกบูธใช่ไหมครับเพื่ออะไรกันจัดเทศกาล
ที่
ครับเทศกาลเนี่ยผมไปเดินผ่านสนามบิน
โลตัสสมุทรสงครามนะคะ
เทศกาลปั๊บเนี่ยผมสะดุดมาก พอสะดุดมากผมก็ไปดู
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
เทศกาลรอบหมด และไปสะดุดที่หนังสือสี่เล่มนี้นะ
ก็มีของขายมากมายเลยนะคะนะ
แล้วได้คุยกับวันเป็นการส่วนตัว ผมลองอ่าน
เดี๋ยวเรา
นี่
ดูสี่เล่มนี้นะเปิด
เดินเข้าไปในงานกัน
อ่าเราเดินเข้าไปในงานกันค่ะ
เปิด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 ปั๊บผมซื้อทันทีเลย
นะ
เพื่อไปอ่าน
งานก็จะมีโซลาร์เซลล์นะคะมี
อ่านได้แค่เล่มเดียวนะโอ้โหรู้สึกมันอินมากเหมือนเราได้ไปกับเขาด้วย
กระบวนการการทำงานของโซลาร์เซลล์ค่ะ
นะ แล้วผมพยายามติดต่อวันอยู่ตลอดนะเบอร์ผมหายไปบังเอิญเฟซบุ๊กมันขึ้นมาใช่นะครับ
มีงานสอยดาวด้วยนะคะสอยดาว
สี่เล่มนี้ มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากให้หลัก
อ่านี่ค่ะ
นะคะมีสอยดาว
ให้ฝัน
คนเท่าไหร่คะเนี่ย
นะให้แรงบันดาลใจ
ยี่สิบบาทค่ะ
ให้อะไร
ยี่สิบบาท
สอยทียี่สิบบาทนะคะ
อีกเยอะเลยถ้าใครอ่านแล้วใช้ถือว่าสุดยอดมากนะคนรุ่นใหม่ถึงควรจะอ่านแน่นอน
อ๋อมาดูรางวัลดิได้อะไรดีๆป่ะเนี่ย
ก็จะมีของที่เอามาสอยดาวก็จะมีแมสนะคะ มีเตา บี บี คิว มีแผ่นฟิล์มกล่อง แล้วก็เครื่องคั้นน้ำผลไม้ผ้าห่มนะคะ ตัวอย่าง
ก็มีครับ จริงอะครับเนี่ย
ไปวางเลย
เจ้าของเจ้าของโรงเรียนทิวไผ่งามซื้อสามสิบชุดตั้งรอบบ้านเลย ผมเดินตรงไหนผมหยิบอ่านผมเดินตรงไหนผมหยิบอ่าน ครับ เยี่ยมมากครับ
เรียกว่าเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ
แรงบันดาลใจให้อย่างมาก
คนนะคะ แล้วก็
ฟังแล้วฮึกเหิมมากเลยเนี่ย
ใช่ฟังเรื่องราวของพี่วันพี่หมูนะคะ ก็ค้นพบเก่งค้นพบอย่างหนึ่งค่ะว่า จริง ๆ แล้วเราเริ่มทำอะไรเนี่ย เราเริ่มจากใจ เนาะแล้วเราก็
เพราะว่า
เอ่อบนเวทีนะคะนะคะ
หกปีหนังสือชุดนี้เป็นเหมือนเราได้เริ่มต้นนะคะ จากการที่เราได้ไปเห็นโลกกว้างจากหนังสือชิ้นนี้ที่จะทำให้คนเปลี่ยนชีวิตได้หลายคนลุกขึ้นมาปั่นจักรยานหลายคนส่ง message หาพี่หมูว่าเขาเป็นมะเร็ง
ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
และเขารู้สึกได้กำลังใจจากหนังสือชุดนี้ หรือบางคนก็เรียนรู้ประสบการณ์ของพี่วันพี่หมูแล้วก็รู้สึกว่า
บริเวณงานรอบๆนะคะ
หัวใจพองโตกระหายอยากจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยากจะบันทึกชีวิต
มีของขายเยอะมากนะคะ
มาปั่นมีแอปเปิลแล้วก็มีผักสด
อืม
ไม่ทราบว่าใส่รสชาติอะไรไหมคะหรือว่าธรรมดาธรรมชาติเลยไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้น้ำเชื่อม น้ำผึ้งอย่างเดียวอ๋อ
อ๋อใส่น้ำผึ้ง
โอเค
อันนี้สดๆเลยอ๋อ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อาจารย์อ่าอร่อยนะคะ
แล้วนี่ผักอะไรคะเนี่ยที่ใส่เนี่ย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อผักอะไร
คะ อ๋อนี่นะคะนี่คือนี่คือชื่อชื่อผักที่เราเอามาปั่น
ผักเกตเออ
ผักเคสนะคะ ผักอันพวกนี้นะคะจะมาจากฟาร์มผักอินทรีย์ทั้งนั้นเลยนะคะจากราชบุรี
แล้วนี่ก็เหมือนกันละ
นี่ก็เหมือนกันค่ะ ผักอินทรีย์ปลอดสาร อันนี้ปลูกเองใช่ไหมคะ อ๋อก็จะเป็น มีปั่นใช่ไหมอ๋อ อ๋อ มาจากฟาร์มราชบุรี
ที่ไหนคะ ราชบุรี
ใช่ นี่ไงคะ อันนี้ผักแพรวนะคะ
ยี่สิบบาท อ๋อ <laughs> จะได้อะไรเนี่ย
ประโยชน์เราก็จะมีประโยชน์ของเขาด้วยนะคะ ว่าผักแพรวมีอะไรบ้าง
บัวบกอะไรนะ
อ๋อ นี่ไง
อ๋อ
อันนี้คือบัวบกโขดนะคะ ไม้โขดสุดฮิต
บัวบกโขด อ๋อ
อ๋อ
นะ สรรพคุณทำอะไรเอ่ย
คุณ สรรพคุณส่วนหัว ของบัวบกโขดใช้เป็นยาแก้ลม
อ๋อ เป็นสมุนไพรใช่ไหมคะ
แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ
อ๋อ
ช่วยย่อยอาหาร และก็ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็เจริญอาหารและบำรุงกำลังนะคะ
อ่ะลองดูสิบัวบก
ราคาก็ตามไซส์เลยค่ะ ต้นใหญ่แปดร้อยค่ะ
ต้นเนี้ยเหรอคะแปดร้อย
ราคาตามไซส์นะคะแปดร้อย
<laughs> ต้นเล็กๆอะ
ต้นเล็กๆก็มีหนึ่งร้อยบาทแต่ยังไม่มีใบนะคะ
แต่ในนี้ในนี้เขาเอาหมดแล้วนะ
อ๋อ มีเจ้าของแล้ว
ใช่ใช่เลี้ยงเป็นไม้ประดับได
อ๋อ เป็นไม้ประดับอ๋อ
้ ใช่ แต่ว่าถ้าเรื่องสรรพคุณทางยาหนูก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะคะมันเป็นแก้ลมปวดเมื่อยตามร่างกาย
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ว่าเอ๊ะเขาเขาซื้อไปทำอะไรไปประดับใช่ไหมคะ
ไปประดับใช่เลี้ยงเป็นไม้ประดับอะค่ะหลัก
อ๋อเป็นไม้ประดับ
ๆที่หนูขายอะค่ะ อันนู้นนะคือโตเต็มที่มันก็จะเป็นใบแบบนั้นเลยอ่า
อ๋อ อ๋ออย่างนี้สวยเนอะ
ใบสวยๆแบบนั้นนะคะ
โอ้สวยๆเนอะ
การดูแลง่ายไม่ไม่ยุ่งยาก
อ๋อ
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งรดน้ำสักสองสามครั้งอะค่ะ แล้วก็ออกผึ่งแดดบ้าง
อ๋อ แล้วแค่ประดับอย่างเดียวสวยงาม
ใช่ใช่สวยงามค่ะแต่ว่าถ้าประคุณทางยาเขาก็มีนะแต่
อ๋อ แหล่งที่มาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้หนูมาจากสวนผึ้งค่ะเป็นไม้ป่าในสวนผึ้งค่ะ
อ๋อในป่าอ๋อเป็นไม้ป่า โอ้โห ขายดีเนาะ
ขายดี
โอ้โหขายดี
เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
ปรากฏว่าเป็นหนังสือเล่มแรกของหลายคนที่แบบว่าอ่านแล้วก็ไม่อยากให้จบ
เป็นวิสาหกิจชุมชน บ้านท่าร้องค่ะ
แบบว่าบางทีเกรงใจแฟนเขาไปอ่านในห้องน้ำกลางคืนเปิดไฟคนเดียว
บ้านท่าล้อม
หรือบางคนแบบต้องไปสอบนะเขาบอกว่าโอ้โหมันมันวางไม่ลงอ่ะมัน
ก็จะมียาหม่อง สมุนไพรนะคะ มีกาแฟบกมีกาแฟอาราบิก้าด้วย
มันหนังสือทำงานเป็นที่ยอดเยี่ยมเลยนะเขาบอกว่าเมื่อคุณอ่านเสร็จนะคะมี
เป็น น้ำสมุนไพรนะคะ
มือขวาของท่านธานินนะคะซีพี มือขวาท่านนะคะเป็นล็อบบี้ยิสต์
อันนี้เป็น
ร้อยสามสิบโอ้
ร้อยสามสิบ
มะกรูด
โหนะเยอะมาก
คน ไปบอกท่านผู้ว่าท่านบอกเอาด้วยในเวลาแค่สอง
น้ำมันมะกรูดอ๋อคะ
แก้ปวดเมื่อย
ชั่วโมง
อ๋อ
ค่ะ
เรือหกสิบห้าลำ
แก้ปวดเมื่อย อ๋อ
ฉีดรักษาค่ะ
ต้องหน่อยนะ
ตัวนี้จะผสมยา
อ๋อ
กลายว่าเรารู้สึกดีใจแล้วก็
จีนด้วย
อ๋อ
ภูมิใจมากเลยว่าเราได้รู้รักรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าแม่น้ำคือสายเลือด
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพิมเสนแล้วก็ทา มีน้ำมันมะกรูดด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นพระแม่
อ๋อค่ะค่ะ
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ใช้ได้
คงคาเนี่ย เรามีชีวิต
อ๋อ
แมลงสัตว์กัดต่อยก็
อยู่ได้ด้วยสาย
อ๋อ ใช้ใบ ใช้ใช้ผิวมะกรูด
ก็จะมีโครงการต่อๆไปพี่วันพี่หมู
ใช่ค่ะสกัด
อืม
ก็ทำอะไรเยอะมากหลัง
ค่ะน้ำมัน
อ๋อ
จาก
ร้อยกว่าครั้ง นี่นะสี่ร้อย
เฉพาะสื่อมวลชนนะคะ
ทุกทุกสื่อนะฮะทุกสื่อ
อันนี้ก็เป็น
แต่ว่าขึ้น
นะฮะ
ทอดมันปลากายปลาหมึกนะคะ
เวทีนี้ก็เยอะมากค่ะ
ไปไปบรรยายมาทั่วประเทศนะฮะ
ของทะเลนะคะ
ใช่
อันนี้
ทำให้ลูกได้พลอยไปมาทุกจังหวัดกับเรานี่
มีเกี๊ยวตามังกรทอง
นั่งเครื่องบินก็เกือบร้อย
เมื่อวานซื้อไปอร่อย
อ๋อ
ครั้ง
มาก
อร่อยอร่อย
ครับนะฮะ
แต่ว่ากลับน้อยไปหน่อย
แล้วก็
<laughs> เส้นเยอะ
เรามีไร่อยู่ที่
เส้นเยอะ
พะเยาด้วยนะฮะ
จะได้กลับเยอะ
ชื่อไร่บ่มสุขพี่วันพี่หมูจัดกิจกรรมปั่นจักรยานที่งานบ่มรักจักรยาน
<laughs> กลับเยอะเส้นเยอะ <laughs> สามสิบบาท
Bicycle in Camp ทุกปีเลยนะคะ
ปีละครั้งปีละ
กล้ามเนื้อหัวใจสร้างกระดูกมีวิตามินมากมายนะคะเป็นกระปุกเล็กๆนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นรายการอาหารใช่ป่ะอืมว่ามีอะไรมั่ง
ก็ใครสนใจก็ไปที่บูธได้แล้วก็มีเสื้อยืดนะคะแล้วก็มีหนังสือชุดนี้แล้วก็มีหนังสือผ้าคุยกันได้หรือใครอยากจะรู้สึกว่าอยากจะมาทำความรู้จักกันมาพูดคุยกันก็ยินดีเลยนะคะแล้วก็
อ๋อ อ๋อที่วันนั้นซื้อสามสิบบาทเอออ๋อ เออ ของน้อยนะอันนี้ก็เป็นพวกร้าน ขายเสื้อผ้านะเจลเจลแอลกอฮอล์ขวดเท่าไหร่คะ
สมุทรสงครามเรามีสามร้อยหกสิบหกคลอง วันที่พี่วันพี่หมูเนี่ย
อ๋อ
ลงเรือเรือคายักเนี่ยปรากฏว่าเหมือนว่าเราได้หลุดไปอีกมิติ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะลดราคา
อร่อยค่ะอันนี้ ลองแล้วนะคะ ลองโดยเด็กจะชอบกินช็อกโกแลตแล้วก็ชาเขียวนะคะ มีหลายรสชาติมีสตรอเบอรี่ด้วย
อะไร
เป็นคอร์ส basic ที่
เรือนผ้าเรือนผ้าพารวยมาจากไหนคะ
ผมผมกล้าพูดได้ว่า
อ๋อมาจากสิงห์บุรี
คอร์สของสสว
อืมมีแต่ร้านอาหารแซ่บๆนะคะ
อะไรครับเราก็วิเคราะห์ออกมาเสร็จแล้ว
ก็จะมีซี่โครงหมูบาร์บีคิว
เราก็ทำการบ้านคือทำงานแก้ไขซะก่อน ครับ ซึ่งอยากจะบอกกับทีมงานของสสวว่า
ยำซีฟู้ดนะคะก็จะมีปูไข่ดอง มีกุ้งสดแซลมอน
ตำราเล่มนั้นน่ะผมบอกได้เลยว่าเป็นตำราพื้นฐานของคนที่
เฉาก๊วยมหาสวัสดิ์นะคะแล้วก็มีทอดมันหม่าล่า
จะทำธุรกิจเอส เอ็มอี หรือว่า โอท็อปทุกตัว อันนี้ต้องขอชมเชยอย่างใจจริงครับ
อร่อยมากค่ะ
นี่คือสุดยอด